กราบสวัสดีลูกทัวร์ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยลูกทัวร์ก็กำลังเข้าสู่บริษัททัวร์ออนละเวงของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยคุณก็อยู่กับผมไกด์โอ๊ตนะครับ สำหรับวันนี้นะครับไกด์เนี่ยก็จะพาลูกทัวร์ทุกท่านนะครับได้ไปเที่ยวชมสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับ ซึ่งมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานมากๆนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่สำคัญมากๆในประเทศไทยนะครับ เพราะว่านั่นก็คือ พระแก้วนะเฮียอะไรของกูเนี่ย ที่นั่นก็คือวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ หรือว่าเราเรียกกันสั้นๆว่าวัดพระแก้วนั่นเองนะครับ ซึ่งวัดพระแก้วเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตที่เรารู้จักกันเอง ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับ ที่เป็นเอ่อองค์พระที่มีลักษณะที่เป็นสี เป็น เป็นองค์พระที่มีลักษณะเป็นเอ่อพระพุทธรูปที่เป็นสีเขียวนะครับอ่า ซึ่งวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับหรือวัดพระแก้วเนี่ยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับหรือว่ารัชกาลที่หนึ่งเนี่ยได้ทรงโปรดเกล้านะครับให้เอ่อสร้างขึ้นหรือประดิษฐานขึ้นนะครับ พร้อมกับการก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับในปีพศสองพัน สามร้อยยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยได้มีการให้เอ่อ ประดิษฐานเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปนะครับพระ พระพุทธมณีรัตนปฏิมากรนะครับ หรือว่าพระแก้วมรกตนั่นเองนะครับ ก็เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของสยามประเทศหรือว่าประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยวัดพระแก้วเนี่ยก็ยังไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่เลยนะครับ เพราะว่าวัดพระแก้วนะครับเป็นเขตพุทธวาสนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่เขตสังฆาวาสนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยที่เราจะไปสถานที่นี้นะครับ เราก็ต้องรู้จักที่ตั้งของเขากันก่อนนะครับ ซึ่งวัดพระแก้วนะครับได้ตั้งอยู่ที่เขตพระนครนะครับ จังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ ส่วนคำขวัญของกรุงเทพเนี่ยเดี๋ยวไกด์จะมาบอกให้ทราบกันนะครับ ซึ่งคำขวัญของกรุงเทพนะครับ คือกรุงเทพดุจเทพสร้างเมืองศูนย์กลางการปกครอง วัดวังงามเรืองรอง เมืองหลวงของประเทศไทยนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่คำขวัญนะครับ วันนี้เดี๋ยวไกด์จะแถมให้นั่นก็คือ ตราประจำจังหวัดของจังหวัดกรุงเทพมหานครของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งตราประจำจังหวัดนะครับจะอยู่ในรูปลักษณะของพระอินทร์นะครับที่ทรงช้างเอราวัณแล้วก็หัตถ์ของพระอินทร์เนี่ยจะถือสายฟ้าอยู่นะครับ ซึ่งตราประจำจังหวัดอันนี้นะครับได้ถูกออกแบบโดยกรมศิลปากรนะครับ ซึ่งเป็นตราประจำจังหวัดในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เป็นตราประจำจังหวัดของกรุงเทพที่มีลักษณะโดยใช้องค์พระอินทร์ได้ได้เป็น โดยใช้องค์พระอินทร์นะครับ มาเป็นตราประจำจังหวัดนั่นเองนะครับ โอ้ยโอ้ไม่ไหวแล้ว โอ้ต้องซื้อแว็กมาใช้แล้วไม่ไหวแล้วจริงๆ ยัง เอ็มทำอะไรอ่ะ โอ้ถ้าโอไม่ได้ใช้แว็กนี่โอไม่โอไม่ได้แล้วเพราะสาขาโอคงต้องใช้แล้วมันต้องเซ็ตผมจริงๆสาขาโอเนี่ย ส่วนต่อมานะครับเดี๋ยวไกด์จะมาพูดถึงสถาปัตยกรรมกันนะครับซึ่งสถาปัตยกรรมแรกนะครับนั่นก็คืออยู่ในกลุ่มของพระอุโบสถนะครับพระอุโบสถนะครับก็เป็นพระอุโบสถที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญนะครับนั่นก็คือพระพุทธมณีรัตนปฏิมากรหรือว่าพระแก้วมรกตนั่นเองนะครับในส่วนนี้เนี่ยพระอุโบสถเนี่ยจะมีลักษณะที่สูงใหญ่มากๆนะครับแล้วก็อยู่ทางทิศใต้ของวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วนะครับซึ่งพระอุโบสถนะครับจะล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วนะครับแล้วก็มีซุ้มสีมานะครับซุ้มเสมาถึงแปดซุ้มเลยนะครับและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีช่อฟ้าที่เป็นชั้นๆนะครับรวมไปกัน มีช่อฟ้าที่เป็นชั้นๆนะครับรวมกันสามชั้นนะครับซึ่งเป็นลักษณะของพระอุโบสถที่มีลักษณะที่ใหญ่นะครับแล้วหนึ่งใน แล้วนอกจากนี้เนี่ยพระอุโบสถเนี่ยยังมี ผนังนะครับซึ่งมีการออกแบบโดย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือรัชกาลที่หนึ่งนะครับได้ทำการ วาดลายนะครับนั่นก็คือลายรดดอกรดน้ำดอกไม้นะครับแล้วก็อีกลายหนึ่งเนี่ยจะเป็นของรัชกาลที่สามนะครับซึ่งเป็นลายพุ่มข้าวบินนะครับและนอกจากนี้ยังมีจิตรกรรมฝาผนังนะครับที่เป็นเรื่อง
รามเกียรติ์
ไม่ใช่อ่ะมันชื่อเรื่องอะไรลืมเหมือนกัน อยู่ตรงไหนวะ โอ้แม่งอยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เจอด้วยไง ประตูประ ซึ่งประตูด้านสกัดประตูด้านสกัดคือที่อะไรวะเป็นภาพเรื่องมารวิชัย ส่วนฝาผนังด้านยาวเขียนภาพเทพชุมนุม แล้วก็จะมีในส่วนของประตูด้านสกัดนะครับที่เป็นเอ่อเรื่องมารวิชัยแล้วก็ไตรภูมิพระร่วงนะครับแล้วก็ฝาผนังด้านยาวนะครับก็จะเป็นในลักษณะของเทพชุมนุมนะครับเป็นจิตรกรรมฝาผนังนะครับ ข้างภายในพระอุโบสถได้รับการจัดแต่งตกแต่ง กลางห้องประดิษฐานพระแก้วมรกตทองคำพร้อมด้วยพุทธรูปสำคัญมากมาย แล้วนอกจากนี้เนี่ยภายในของพระอุโบสถเนี่ยยังได้รับการประดับตกแต่งที่งดงามอย่างวิจิตรศิลป์นะครับที่สวยงามมากนะครับแล้วก็ได้ประดิษฐานพระแก้วมรกตอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็พระพุทธรูปอื่นๆอีกมากมายนั่นเองนะครับ แล้วก็นี่มันคืออะไร โอ้ยมันน่ารำคาญเนี่ย โอ้มันจะลงอะไรมาขนาดนั้นวะผมมันชอบมาข้างหน้าด้วยไงประเด็นผมวะเนี่ยแล้วหน้าผากอดแคบ อ๋อ โอ้ยถ้าไม่มีไดร์เป่า น่าจะไม่อยู่ทรง น่าจะลงมาอย่างตลอดเลย โอ้ย
เห็นพูดไอ้เรื่องใดไอ้ผมเนี่ยเซ็ตผมเนี่ยสักร้อยเที่ยวแล้วไปไม่รู้กี่ไปไม่ซื้อสักกระปุกนะ รู้ว่าตัวเองจะต้องใช้เนี่ย ไปไหนไปไหนไหนไหน
ก็ยังไม่มีตังค์อ่ะ
โอ้โหยี่สิบเก้าบาทเอง
มันไม่ใช่ยี่สิบเก้านะแม่
สิบห้าบาทเองแม่เคยซื้อ
อะไรแม่ไปซื้ออะไรมาเนี่ย
เจลไง
โอ้ยเจลมันใช้ไม่ได้โอ้ต้องใช้แว็ก
ก็แวะมันกี่บาทอ่ะ
แว็กมันห้าสิบหกสิบอ่ะ
โอ้โหแล้วตังค์ไม่เหลือเลยหรือไงห้าสิบบาทเนี่ย
มันก็ต้องดูแล้วก็ต้องศึกษาก่อนไงแม่มันไม่ได้ใช้แค่แว็กอย่างเดียวนะแม่เซ็ตผมอ่ะมันต้องมีไดร์ แม่ไม่เข้าใจแม่คือแม่ไม่รู้เรื่องเลยเรื่องพวกเนี้ยเอาจริง คือมันต้องศึกษาก่อนแม่มันต้องมีแบบ ที่เขาใช้กันอะในงบในงบหนึ่งร้อยอะ เขายังบอกเลยว่าเขาใช้ได้นะในงบหนึ่งร้อยหรืองบถูกที่สุดแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเซ็ตก็คือไดร์ถ้าไม่มีมันเซ็ตไม่ได้ เออ แม่ลองไปดูคลิปแต่ละคลิปดิมันต้องไดทุกคลิปเลยเขาเขาเป็นคนและเขาก็บอกกันเองว่าไดเนี่ยสำคัญที่สุดเลยผมขอไม่รวมไดในงบนะ เพราะยังไงมันก็ต้องใช้ไดอ่ะ ไม่งั้นไม่เป็นทรงนะ
ที่แม่ก้าวผมนะแม่ไม่ได้ใช้ไดร์แม้แต่นิดเดียวเลย
ผมแม่ไม่เป็นอย่างโอ๊ตอยู่แล้วนี่
แม่ใช้สเปรย์เนี่ยฉันน่ะหัวหมีใช่ไหมที่มันแยงๆแล้วสเปรย์สเปรย์อัดอ่ะแล้วสเปรย์ฉีดฉีดแล้วก็ติดอย่างเงี้ยมันก็ปิดติดแหละ แล้วขึ้นไปแต่งตัวแล้วก็ไปสิไป ผมเสื้ออยู่ตัวเนี่ย แล้วนี่ใส่หรือยังเนี่ย ฮะ เอ้ย
ยังครับ หอราชกรมานุสรณ์และหอพงศานุสรณ์พระโพธิฐานพิมพาน ซึ่งในกลุ่มของพระอุโบสถนะครับ ก็จะมีหอราชกร มันคือชื่ออะไรวะ ราชกรมานุสรณ์และหอพงศานุสรณ์ ราชกรมานุสรณ์และหอพงศานุสรณ์นะครับ ก็สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ ตั้งอยู่บนกำแพงแก้วด้านหลังพระอุโบสถทิศเหนือ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปประจำรัชกาลต่างๆ ตั้งอยู่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ตั้งอยู่ทางด้านหลังนะครับ ทางทิศเหนือของพระอุโบสถนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยประดิษฐานพระพุทธรูปประจำรัชกาลต่างๆนะครับ แล้วนอกจากนี้ยังมีเอ่อพงศาวดารในกรุงสมัย มันชื่ออะไรวะ นอกจากนี้และยังจะมีภาพเขียนพงศาวดารในสมัยอยุธยาด้วยนะครับ พระโพธิฐาน พระโพธิธาตุพิมาน พระโพธิธาตุพิมาน และมี และมีพระโพธิพระและมีพระโพธิธาตุพิมานนะครับ ซึ่งเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรพระโพธิธาตุพิมานเป็นที่ประดิษฐานของพระปางโบราณ เป็นที่สถิตเป็นที่ประดิษฐานของพระปางโบราณนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระโพ พระศรีมหาโพธิ์จากพุทธคยา พระ ของพระศรีมหาโพธิ์จากพุทธคยานะครับ ต่อไปจะเป็นกลุ่มฐานไพทีนะครับ ก็จะมีในส่วนของ อ๋อเฮียจะพูดอะไรดีวะเนี่ยแม่งเยอะจัดๆเลย วิธีมีอาคารสามหลังคือพระปราสาทเทพบิดร พระมณฑป พระศรีรัตนเจดีย์ กลุ่มอาคารของเอ่อกลุ่มฐานไทพีนะครับ ก็จะมีอาคารสามหลังนะครับ ที่สำคัญนั่นคือ พระมหาเจดีย์นะครับ พระมณฑป แล้วก็ ไม่ดิพระปราสาทเทพบิดร พระปราสาทเทพบิดรนะครับ พระมณฑป แล้วก็พระรัตนเจดีย์นะครับ ใช่ไหมอะพระศรีรัตนเจดีย์เชี่ยแม่งยาวจัดๆเลยอะไรวะเนี่ย พระศรีรัตนเจดีย์นะครับ กลุ่มอาคารประกอบ กลุ่มอาคารประกอบ คือกลุ่มอาคารสิ่งประดับอื่นนอกจากสองกลุ่ม แล้วก็จะมีในส่วนของกลุ่มอาคารประกอบนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มอาคารที่นอกเหนือจากทั้งสองกลุ่มที่ได้กล่าวมานะครับ ซึ่งเป็นอาคารประดับอื่นๆต่างๆนั่นเองนะครับ พระอัฏฐมหาเจดีย์หรือพระปรางแปดองค์ตั้งเรียงกันอยู่หน้าวัดพระศรีรัตนาราม ในส่วนต่อมานะครับจะพูดถึงพระอัฏฐามหาเจดีย์นะครับ ซึ่งเป็นพระปรางแปดองค์นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ข้างหน้าของวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ แล้วก็ยังไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดนะครับ ว่าใครเป็นคนสร้างนะครับที่แน่นอน เฮียจะจำยังไงให้มันหมดวะเนี่ย พระศรีภูริปีชาวัตถุประสงค์ในการสร้างพระมหาเจดีย์เหล่านี้เพื่ออุทิศพระพุทธเจดีย์องค์หนึ่ง พระธรรม พระปัจเจก พระสาวก พระภิกษุณี ซึ่งสาเหตุหลักๆที่สร้างพระเจดีย์นะครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆที่สร้างพระเจดีย์นะครับ เพื่ออุทิศให้กับพระพุทธ พระพุทธเจดีย์นะครับ พระธรรมเจดีย์ พระปัจเจกเจดีย์ พระภิกษุณีสาวกเจดีย์ พระชาดกโพธิสัตว์องค์หนึ่ง พระชาดกโพพระชาดกโพธิสัตว์ พระสังฆเจดีย์ พระยาจักรเจดีย์ พระสังฆเจดีย์และพระยาจักรเจดีย์นั่นเองนะครับ ต่อมารัชกาลที่สี่โปรดเกล้าให้ประดับกระเบื้องเคลือบมหาเจดีย์ทั้งแปดองค์ ต่อมาต่อมานะครับในสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยได้โปรดเกล้าให้ เคลือบนะครับมีเขาเรียกว่าอะไรวะโปรดเกล้าให้ประดับเหรอ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับได้โปรดเกล้าให้ประดับกระเบื้องเคลือบนะครับเจดีย์ทั้งแปดองค์นะครับแล้วก็ได้ทำการ สถาปนาหรือว่า เฮ้ยมันใช่ดิมันคือเหี้ยอะไรวะ อ๋อ ในส่วนของแล้วต่อมานะครับก็ในสมัยของรัชกาลที่เจ็ดและรัชกาลที่เก้านะครับได้มีการซ่อมแซมแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนรูปร่างของเจดีย์นั้นครับ นะครับขอย้อนมาพูดถึงพระแก้วมรกตหรือว่าพระ มณีรัตนปฏิมากรนะครับซึ่งเป็นศิลปะสมัยเชียงแสนนะครับแล้วก็เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยของเรานะครับนอกจากนี้เนี่ยยังจะมีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ เปลี่ยนเครื่องทรง มีการเปลี่ยนเครื่องทรงของพระพุทธรูปองค์นี้อยู่ตลอดนะครับนั่นก็คือจะมีสามรูปทรงนะครับหรือว่าตามฤดูกาลของเรานะครับก็คือสามฤดูก็จะมีร้อนหนาวและฝนนะครับ นอกจากนี้ยังมีพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับ และก็พระพุทธเลิศล่านภาลัยนะครับ ที่เป็นพระพุทธรูปที่รัชกาลที่สามเนี่ยได้อุทิศให้กับรัชกาลที่หนึ่งและรัชกาลที่สองนะครับ ก็อยู่ในลักษณะของปางห้ามสมุทรนะครับ
อ่าก็ย่างไปที่ นี่
นอกจากนี้วัดพระแก้วยังมีพระสัมพุทธพรรณีนะครับใช่ป่ะพระสัมพุทธพรรณีนอกจากนี้วัดพระแก้วยังมีวัด นอกจากนี้วัดพระแก้วยังมีพระสัมพุทธพรรณีนะครับ นั่นก็เป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะของปางสมาธินะครับ แล้วก็สร้างจากกระไหล่ทองนะครับ ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ ก็ได้ทำการเหมือนกับเปลี่ยนเครื่องทรงเหมือนกับพระแก้วมรกตนะครับ เป็นการเปลี่ยนรัศมีพร้อมกับการเปลี่ยนเครื่องทรงของพระแก้วมรกตนั่นเองนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับ ก็วัดพระแก้วเนี่ยก็เป็นวัดที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตซึ่งเป็นพระแก้วที่นำมาจากเวียงจันทร์นะครับ แล้วก็เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับ ก็สำหรับการเข้าไปกราบไหว้นี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆสำหรับคนไทยนะครับ เพราะว่ามันฟรีนั่นเองนะครับ ซึ่งคนไทยนะครับไม่จำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ว่าชาวต่างชาตินะครับต้องเสียค่าใช้จ่ายถึง ห้าร้อย นั่นเองนะครับ ในการเข้าไปเยี่ยมชมวัดพระแก้วที่มีความศิลปะงดงามขนาด วัดพระแก้วที่มีศิลปะที่จะงดงาม แล้วก็ได้เข้าไปสักการะบูชาพระต่างๆนะครับ องค์พระต่างๆ นอกจากนี้หลังจากนี้นะครับไกด์ก็ขอจบทริปทัวร์แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทุกลูกหลังจากนี้ไกด์ก็ขอจบทริปทัวร์แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าลูกทัวร์ทุกท่านเนี่ยจะโอ้อะไรวะเชี่ยลืมไม่ได้พูดนานสำหรับวันนี้นะครับไกด์ก็ขอจบทริปทัวร์แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าลูกทัวร์เนี่ยจะกลับมาใช้บริการของบริษัททัวร์ละเวงของเราอีกครั้งนะครับ แล้วก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับไกด์ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ